กลับมาแล้วสำหรับงานวิ่ง สี่สิบหก ปีดอกบัวคู่มินิมาราธอนครั้งที่ สิบสี่ ในวันที่ สิบแปด มิถุนายนนี้ ใช้เส้นทางวิ่งภายในสวนหลวงรเก้า เปิดรับสมัครแล้วโดยจำกัดแค่ สามพันห้าร้อย คนเท่านั้น แบ่งเป็นวิ่งมินิมาราธอน สิบจุดห้า กิโลเมตร และเดินวิ่งเพื่อสุขภาพ ห้า กิโลเมตร นำรายได้มอบเข้าสมทบทุน มูลนิธิเทพรัตนเวชชานุกูล
ก็อยากจะมาขอเชิญชวนให้มาร่วมกิจกรรม แล้วก็ร่วมทำบุญกับบริษัทดอกบัวคู่นะครับ กับกิจกรรมดอกบัวคู่มินิมาราธอนครั้งที่ สิบสี่ นะครับ ซึ่งจะจัดในวันที่ สิบแปด มิถุนาสองห้าหกหก นะครับ ก็ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ปี ห้าสิบ ถึง หกสอง เนี่ยเราจัดมาแล้ว สิบสาม ครั้งนะครับ เราก็ แล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างท่วมท้นนะครับ แต่พอมาเจอเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับทำให้เราต้องงด การจัดกิจกรรมวิ่งดอกบัวคู่มินิมาราธอนไปนะครับ ตั้งแต่ปี สองห้า หกสาม ถึง สองห้าหกห้า นะครับ แล้วก็ คือนะครับ ก็ การจัดกิจกรรมครั้งนี้นะครับมินิมาราธอนดอกบัวคู่ นะครับ แล้วก็เป็นการฉลองครบรอบ การจัดตั้งบริษัท สี่สิบ หก ปีของดอกบัวคู่ด้วยครับ ก็อยากจะให้ทุกคนได้มาร่วมกัน แล้วก็มาร่วมทำบุญเพื่อสุขภาพด้วย แล้วก็มีบุญกุศลด้วยนะครับ จะเปิดรับสมัครนะครับ ตั้งแต่วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม มีนานะครับ แล้วก็จะปิดรับสมัคร เอ่อ เดือน พฤษภาวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ยี่สิบห้า เอ้ย เออ ปิดรับสมัครวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกหก นะครับ
แล้วก็กำหนดการวิ่งนี่คือจะเป็นวันไหนนะคะเส้นทางในการวิ่งอะไรอย่างเงี้ย
เส้นทางก็มี สองแบบก็คือ ห้า กิโลนะครับ กับ สิบ กิโลนะครับ ห้า กิโลก็วิ่งภายในสวนหลวง สิบ กิโลก็วิ่ง สวนหลวงด้วย และก็สวนนกด้วยนะครับ